เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
คลิปนี้เราจะมาเตือนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ หรือแม้แต่ประชาชนทั่วไปนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook กระทรวงการคลังนะคะ เตือนระวังมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นผู้จัดการธกส.หลอกลวงให้ลงทุนนะคะธกส.เตือนระวังมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นผู้จัดการธกส.ชักชวนให้ลงทุน ยืนยันธกส.ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำดังกล่าว และไม่มีนโยบายชักชวนให้ลงทุนโดยการโอนเงินเข้าบัญชี เพื่อทำภารกิจแล้วรับเงินปันผล ซึ่งธกส.พร้อมแจ้งความเอาผิดผู้หลอกลวงต่อไปนะคะ โดยล่าสุดนายไพศาลหงทอง ผู้ช่วยผู้จัดการและโฆษกธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้แจ้งว่าขณะนี้มีกลุ่มผู้ไม่หวังดีแอบอ้างเป็นนายฉัตรชัยสิริไร ผู้จัดการธกส.ชักชวนผู้อื่นให้ลงทุน โดยให้เพิ่มเพื่อนผ่านทาง LINE ID ดร.ฉัตรชัยสิริไร และหลอกให้โอนเงินลงทุนเข้าระบบล่วงหน้า เข้าบัญชีธนาคารอาคารสงเคราะห์ พร้อมแสดงหลักฐานการโอนเงิน เมื่อดำเนินการตามขั้นตอนดังกล่าวแล้วนะคะ มิจฉาชีพจะให้กรอกจำนวนเงินลงทุนและแนบหลักฐานการโอนเงินในลิงก์ แล้วผู้เสียหายจะได้รับเงินปันผลคืน โดยในครั้งแรกๆ มิจฉาชีพได้หลอกให้ลงทุนในจำนวนเงินที่น้อยแต่ได้รับผลตอบแทนสูง และชักชวนให้ผู้เสียหายเข้ากลุ่ม LINE Open Chat เพื่อลงทุนต่อ และในการลงทุนครั้งต่อๆไป มิจฉาชีพจะหลอกให้ท่านทำภารกิจเพื่อถอนเงินคืน และใช้ข้ออ้างว่าหากทำภารกิจไม่สำเร็จ จะไม่สามารถถอนเงินได้ ทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อ และสูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก ธกส.จึงขอเรียนว่าธกส.ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำดังกล่าวนะคะ อีกทั้งธกส.ไม่มีนโยบายในการชักชวนให้ลงทุนผ่านการโอนเงิน ทำภารกิจและให้เงินปันผลสูง จึงขอให้เกษตรกรลูกค้าและประชาชนทั่วไปอย่าหลงเชื่อบริษัทหรือบุคคลที่มีพฤติการดังกล่าว ทั้งนี้ลูกค้าสามารถติดตามข้อมูลและข่าวสารด้านผลิตภัณฑ์และบริการที่ถูกต้อง ได้ผ่านทางช่องทางสื่อสารหลักของธนาคารได้แก่เว็บไซต์ www.bac.or.th Facebook Page ธกส. BAC Thailand นะคะธกส.บริการด้วยใจและ LINE Official Account @BAC Family พร้อมกันนี้ธกส.ขอย้ำเตือนให้ลูกค้าทุกท่านเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ในการติดต่อหรือทำธุรกรรมออนไลน์ เนื่องจากปัจจุบันมิจฉาชีพมีรูปแบบการหลอกลวงที่หลากหลายนะคะ ดังนั้นหากไม่แน่ใจโปรดติดต่อโดยตรงที่ธนาคารหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 025550555 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ